ในแต่ละวันนะคะแมมต้องเจอแสงแดดมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วก็แสงไฟที่เราทำงานนะคะ สาดส่องเรามานะคะ และยิ่งแมมนะคะ ชอบไปเที่ยวทะเลค่ะทำให้ผิวเสียหมองคล้ำง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะแมมก็มาใช้บริการที่ G Clinic ค่ะ เพื่อกำจัดปัญหาผิวเสียนะคะ เพื่อให้ผิวกลับมาสดใสออร่าอีกครั้งค่ะ วิตามินตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวของเรากลับมาดูกระจ่างใส แถมช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้เซลล์ผิวของเราแข็งแรงอีกด้วยค่ะ